ครับ อันนี้แมวครับ เห็นจิ้งจกครับ หันไปดูครับ จิ้งจกคาบไข่ครับ ผมก็เคยเห็นเหมือนกันครับ นู่นครับ เข้าไปแล้ว
อย่าลงตู้
ใครเคยเห็นจิ้งจกคาบไข่บ้างครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับผม เนี่ยครับ มันคาบไข่ครับ เนี่ยครับ จิ้งจกคาบไข่ครับ ผมเคยเห็นเหมือนกันครับ แปลกมากครับ มันคาบเพราะอะไรครับอย่างนี้ มองไม่ มันลงหนีลงมาข้างล่างนะครับ เมื่อกี้เจออยู่ข้างบน นี่ครับ มันคาบไข่อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับดูมันจะหนีไหม นี่ครับ มันคาบไข่อยู่ เห็นไหมครับ มาแล้วขึ้นมา ร่วงไปแล้ว เดี๋ยวไปดูตรงข้างหน้ากันนะครับ นี่ครับ ไข่มันร่วงลงมา แต่ตัวมันไปไหนแล้วไม่รู้ ไข่จิ้งจก ใครเคยเห็นช่วยตอบหน่อยครับ มันคาบเพราะอะไรครับ หรือว่าเขาจะให้เลขครับ เพราะตอนแรกคาบอยู่ตรงหลังตู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งลงไปข้างล่างครับ วิ่งเข้ามาตรงนี้ครับผม มาเจอเลขอยู่ตรงนี้พอดีเลย 0 อะไรครับ 03 เนี่ยครับ